กีฬาวอลเลย์บอลถือได้ว่าเป็นกีฬาอีกหนึ่งชนิดที่ได้รับความนิยมในไทยเป็นอย่างมาก เพราะเป็นกีฬาที่เล่นได้ทุกเพศทุกวัย และได้ใช้งานแทบทุกส่วนของร่างกาย อีกทั้งยังใช้เพียงอุปกรณ์ไม่กี่ชนิดและขอแค่มีสนามที่ได้มาตรฐานก็สามารถเล่นกีฬาวอลเลย์บอลได้แล้ว โดยยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดและขาดไม่ได้เลยก็คือ ลูกวอลเลย์บอล และถึงแม้ว่าในท้องตลาดจะมีเพียงแบรนด์กีฬาไม่กี่แบรนด์ที่ผลิตลูกวอลเลย์บอลออกมาวางจำหน่าย อาทิ Molten และ MIKASA แต่เพียง2แบรนด์นี้ก็มีลูกวอลเลย์บอลไม่ต่ำกว่า 20 รุ่นทำให้หลายคนไม่รู้ว่าควรซื้อลูกวอลเลย์บอลยี่ห้อไหนดี จึงจะตอบโจทย์การใช้งานมากที่สุด บทความนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับวิธีการเลือกลูกวอลเลย์บอลที่บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าลูกวอลเลย์บอลนั้นมีจำนวนรุ่นที่หลากหลายมาก ซึ่งวัสดุที่นำมาผลิตและดีไซน์ผิวสัมผัสของแต่ละรุ่นก็จะมีความแตกต่างกันด้วย อีกทั้งยังมาพร้อมกับการแนะนำ10 อันดับลูกวอลเลย์บอลคุณภาพดีที่ได้รวมทั้งลูกวอลเลย์บอลทั่วไป ลูกวอลเลย์บอลชายหาดไปจนถึงลูกวอลเลย์บอลสำหรับฝึกซ้อม ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ ผลิตภัณฑ์แรกในรายการของเราคือลูกวอลเลย์บอลยางรุ่น S2Y1250 molten ลูกวอลเลย์บอลรุ่นนี้ผลิตจากยางคุณภาพสูง โดยมีกรรมวิธีการผลิตแบบฉีดขึ้นรูป ทำให้ไร้รอยต่อมีรูปทรงกลมเต็มใบส่งผลให้มีผิวสัมผัสที่นุ่มนวล มีความเด้งและกระชับมือมากกว่าลูกวอลเลย์บอลทั่วไป ตบเท่าไรก็ไม่เจ็บมือแน่นอน จึงเหมาะสำหรับเด็กๆที่ต้องการทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆโดยการเล่นกีฬาวอลเลย์บอลทั้งยังมีน้ำหนักเบาพกพาสะดวกสูบลมได้ง่ายเพียงไม่กี่วินาที ซึ่งนอกจากจะใช้เป็นลูกวอลเลย์บอลแล้วยังสามารถใช้เป็นลูกดอทบอลได้อีกด้วยครับ ผลิตภัณฑ์ที่ 2 ในรายการของเราคือ ลูกวอลเลย์บอลรุ่น VB 2000 Super Star เป็นลูกวอลเลย์บอลอีกหนึ่งรุ่นที่เหมาะสำหรับใช้ในการฝึกซ้อมโดยเฉพาะ โดยมาพร้อมกับตราสัญลักษณ์มอก.เพื่อให้มั่นใจได้ว่าเป็นลูกวอลเลย์บอลที่ถูกผลิตตรงตามมาตรฐาน ส่วนวัสดุนั้นเป็นหนังอัด PVC ชนิดหน้าสัมผัสแบบ 18 พาเนลไม่อมน้ำมีความทนทานสูงใช้งานได้ยาวนานเหมาะกับพื้นผิวคอนกรีตทั้งยังช่วยมอบสัมผัสที่แน่นติดมือควบคุมทิศทางได้ดีเหมาะสำหรับใช้ฝึกซ้อมเป็นอย่างยิ่ง แถมยังมีราคาย่อมเยาจึงเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยครับ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ ลูกวอลเลย์บอลรุ่น VB 9500 Five Star เป็นลูกวอลเลย์บอลที่มีความแข็งแรงกว่าหลายหลายรุ่นเพราะผลิตจากหนัง PU คุณภาพดีมีพื้นผิวเรียบและนุ่มให้ความรู้สึกกระชับไม่สากมือเวลาจับหรือตีพร้อมผิวสัมผัสแบบ 8 พาเนลจึงควบคุมบอลได้แม่นยำและต้านแรงลมได้ดี ส่วนภายในลูกยางถูกคลุมด้วยด้ายไนลอนเพื่อเพิ่มความทนทาน จึงเหมาะสำหรับใช้ในการฝึกซ้อมโดยเฉพาะ เพราะไม่ว่าจะเป็นการตบเดาะหรือเซตบอลก็ทำได้อย่างสบาย ไม่แตกง่ายแน่นอนครับ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ ลูกวอลเลย์บอลสำหรับเด็กรุ่น VS170W MIKASA ลูกวอลเลย์บอลรุ่นนี้ผลิตมาสำหรับเด็กๆโดยเฉพาะและมาพร้อมกับสีสันให้เลือกถึง 3 สีได้แก่ชมพูเขียวและน้ำเงินโดยผลิตจากวัสดุที่มีพื้นผิวสัมผัสอ่อนและนุ่มอย่างโฟมอีว่าพร้อมทั้งตัดเย็บแบบหน้าสัมผัส 18 พาเนลช่วยให้ลูกวอลเลย์บอลไม่แข็งจนเกินไป เด็กๆเล่นได้ไม่เจ็บมือแน่นอนทั้งยังทำความสะอาดด้วยการล้างน้ำได้ทำให้หมดห่วงเรื่องเชื้อโรคหรือสิ่งสกปรกต่างๆที่อาจจะก่อให้เกิดโรคภัยได้แถมน้ำหนักยังเบาสุดๆเพียง 180 กรัมเท่านั้นครับ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ ลูกวอลเลย์บอลรุ่น V5M2700 molten เมื่อเทียบราคากับคุณภาพแล้วต้องบอกว่าคุ้มค่าเป็นอย่างมากครับ โดยลูกวอลเลย์บอลรุ่นนี้ผลิตจากหนัง PVC พื้นผิวเรียบและมีคุณสมบัติในการกันน้ำพร้อมการตัดเย็บหน้าสัมผัสแบบ 18 พาเนลช่วยเพิ่มความทนทานและการควบคุมบอลที่แม่นยำมากขึ้น ทั้งยังผลิตด้วยมาตรฐานสากลทำให้ใช้ได้ทั้งการฝึกซ้อมและแข่งขันจริง แต่สำหรับคนที่กำลังมองหาลูกวอลเลย์บอลที่มีผิวสัมผัสที่อ่อนโยนอาจจะต้องพิจารณาดูอีกที เพราะด้วยวัสดุ PVC อาจจะมีผิวสัมผัสที่แข็งครับ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ ลูกวอลเลย์บอลรุ่น Flex Matrix MAZSA ลูกวอลเลย์บอลรุ่นนี้มาพร้อมกับลวดลายปุ่มบุ๋มสุดพิเศษ ช่วยมอบสัมผัสที่กระชับติดมือและควบคุมทิศทางบอลได้อย่างแม่นยำยิ่งขึ้น โดยรุ่นนี้ผลิตจากหนัง PU ผสมไมโครไฟเบอร์คุณภาพดีทั้งยังถูกออกแบบให้มีพื้นผิวสัมผัสแบบ 10 พาเนลช่วยเพิ่มความทนทานต่อแรงอัดจากการตบและเซตบอล รวมทั้งยังเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับลูกวอลเลย์บอลได้มากขึ้นทำให้ใช้งานได้ดีทั้งสนามในร่มและกลางแจ้ง จะฝึกซ้อมก็ได้หรือใช้แข่งขันก็ดีครับ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือลูกวอลเลย์บอลสำหรับฝึกซ้อมรุ่น V300W TRMIKASA หน้าตาอาจจะดูแปลกกว่าลูกวอลเลย์บอลธรรมดาไปบ้าง เนื่องจากมาพร้อมเชือกยางสำหรับผูกเสาเพื่อฝึกซ้อมการตบและเซตลูกวอลเลย์บอลคนเดียวโดยเฉพาะ ซึ่งด้วยวิธีนี้จะทำให้ประหยัดการใช้ลูกวอลเลย์บอล อีกทั้งยังประหยัดแรงมากขึ้นเพราะไม่ต้องง้อเพื่อนร่วมทีมให้คอยโยนลูกวอลเลย์บอลในการตบหรือเซตบอลกลางอากาศ ซึ่งรุ่นนี้ผลิตจากหนัง PU ผสมไมโครไฟเบอร์พร้อมพื้นผิวแบบปุ่มบุ๋มเกรดเดียวกับที่ใช้ในการแข่งขันระดับนานาชาติครับ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ ลูกวอลเลย์บอลชายหาดรุ่น V5B5000 molten เหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหาลูกวอลเลย์บอลชายหาดคุณภาพเยี่ยม เพราะรุ่นนี้ผลิตด้วยหนัง PU เกรดแข่งขัน ซึ่งได้รับการรับรองมาตรฐานจากสหพันธ์วอลเลย์ระหว่างประเทศหรือ FIVB ทำให้สามารถได้ทั้งฝึกซ้อมและแข่งขันอย่างเป็นทางการ โดยการตัดเย็บเป็นแบบหน้าสัมผัส 18 พาเนลจึงมีความแข็งแรงใช้งานได้ยาวนานและทนทานต่อแรงอัดตบหรือการกระแทกต่างๆอีกทั้งลวดลายและสีสันยังมีความสวยงามตัดกันได้อย่างลงตัวครับ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือลูกวอลเลย์บอลรุ่น World Champ II Grand Sport ผลิตจากวัสดุหนังไมโครไฟเบอร์คุณภาพสูง ช่วยให้มีความแข็งแรงทนทานและมีผิวสัมผัสที่ยอดเยี่ยมมีความยืดหยุ่นสูงอีกทั้งยังรองรับแรงกระแทกได้ดี ทำให้ได้รับความไว้วางใจจนถูกใช้ในการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลระดับประเทศมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกีฬามหาวิทยาลัย กีฬาเยาวชนแห่งชาติ กีฬาแห่งชาติรวมไปถึงรายการลีกอาชีพอย่าง Women's Volleyball Pro Challenge จึงเป็นลูกวอลเลย์บอลอีกหนึ่งรุ่นที่เราแนะนำเป็นอย่างมากครับ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ ลูกวอลเลย์บอลรุ่น MVA 200 MIKASA เรียกได้ว่านี่คือลูกวอลเลย์บอลระดับท็อปของ MIKASA ที่ใช้ในการแข่งขันวอลเลย์บอลระดับนานาชาติมากมาย ซึ่งลูกวอลเลย์บอลรุ่นนี้ผลิตจากหนัง PU คุณภาพดีมีความแข็งแรงทนทานทั้งยังผสมด้วยไมโครไฟเบอร์เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นและสัมผัสที่นุ่มมากขึ้น โดยหน้าสัมผัสเป็นแบบ 8 พาเนลพร้อมการทำลวดลายบุ๋มบนพื้นผิว ซึ่งออกแบบโดยยึดหลักแอโรดินามิกช่วยให้ควบคุมทิศทางบอลได้อย่างแม่นยำราวกับจับวางเลยทีเดียวครับ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด